โอ้ยโคตรชะโดเว้ย สุดยอด เต็มตีนเตีย เอาให้อยู่ เอาให้อยู่กบกันลมครับมีไว้ไม่ผิดหวังหล่อแต่เช้า โอ้โหอะไรวะเนี่ยเอ้ย ทำเอาเลยตัวเนี้ย ขอวัดหนักๆทีนี้ตัวเนี้ยกองครับ เต็มตีนเตีย ย้ำเข้าไป มาดิ เป็นไง โอ้ยแม่งเต็มตีนเตีย ใหญ่ครับพี่น้อง โอ้โห ขาแม่งสั่นเลยหัวใจจะวาย ตัวนี้ครับ เต็มตีนเตีย ไงฝากกดติดตามถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเต็มตีนเตีย
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
เอาดิเอาดิอยู่ดิอยู่ ตามมาด้วยนะน้ำหาง เอากินไปแล้วไอ้เหี้ย จะช่อนนะมั้งได้ดูเลย เอาละของหนักของหนักละคนนี้ ของหนักละ โดนของหนักแล้ว ไม่ต้องให้ลงครับ balance PE 3กบขนาด 6.5 นะครับ กันลมนะฮะ โอ้ใส่พอได้นะครับ โอ้โห แรงดี แรงดีจริงๆสาธุฟังนี่ พอเถอะลูกเดี๋ยวจะช้ำ โอ้โห ใจเย็นครับ อ้าว โอ้โหไม่ได้ครับ กำลังแขนไม่ค่อยดีเลยช่วงนี้ ตกปลาน้อยไปหน่อย มา โอ้โห หลุดจนได้ <laughs> กำลังแขนไม่ค่อยดีครับช่วงนี้ไม่ได้ตกปลา 2-3 เดือนเหมือนแขนซ้ายไม่ค่อยมีแรง ลีลาไปจนได้ครับ อ่อนเหลือเกิน ตามมาเลย ตามมัน ใครว่าไม่เอา <laughs> ใครว่าไม่เอา ฮะ ไม่ถูกไอ้เหี้ยหูไม่ถูก ไม่ถูกเก้า ครับไบโอนิกชนิดพกพา ใช้งานหนักนะฮะต้อง หยอดสักหน่อยนะครับ สติทเอ นี้ใส่สายมาเยอะนะครับต้องดึงสายออกก่อน ระวังร่วงน้ำกันด้วยนะครับ โอ้จะไปโดนตากล้องซะแล้ว หยอดน้ำมันสักหน่อยครับ นะครับแล้วก็ ถ้ารู้สึกตีไม่ค่อยวิ่งก็หยอดน้ำมันสักหน่อยครับ ตัวนี้ลูกปืนก็ เป็นไทเทเนียมแบริ่งด้วยนะครับ สองหยดอะไรเงี้ยก็พอแล้วครับ แล้วก็หยอดตัวเกียร์สายหน่อย ประกอบก่อนเดี๋ยวร่วงน้ำ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฮะ เอาแน่เลยมึงไม้ ไม้เนี้ย โอ้โหน่ะตามแล้ว ตามมาถึงนี่เนี่ย
ถูกไหม
ต้องวิ่งเข้าปูน มาแล้วมาแล้ว อยู่ใกล้เลย
เสาเสา
สะใจจริง
เสาเสา
ไอ้
เสา
โอ้โห ทำไมอ้วนขนาดนี้ ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วโหดอ่ะ ข้างเสาปูนครับต้องโหดหน่อยนะครับปลาล้าน PE3 นะครับตอนนี้ผมเพิ่งทานข้าววันเสร็จครับแล้วมันจิบข้างเสาปูนครับย้ำไป 4-5 ไม้ครับ มันตามมาอาการมีอาการทุกไม้เลยนะครับ อย่างที่เห็นในคลิปเลยเมื่อกี้เสียงมันดังนะเขาให้ออกซิเจนปลานะครับ ปลาที่นี่เราตกเพื่อเคลื่อนย้ายนะครับไม่ได้กำจัดนะครับ เคลื่อนย้ายนี่ครับดูกบ โอ้โห ไงฮะ ขอพับนิ่งทีนะฮะก่อนจะจับปลาชะโดไม่ให้มีบาดแผลที่มือนะฮะ ถุงมือนะเป้ทับดาวนะฮะขอบคุณไว้ด้วยนะครับสำหรับร้านทับดาวนะครับ สนับสนุนถุงมือมาให้นะครับ ขออนุญาตจับถ่ายรูป ไม่ต้องรีบหรอก โอ้หนักบึกเลยว่ะ
โอเคนะ ขอภาพนิ่งนะ
มาดูกันว่ากี่กิโลนะครับ อย่า9เดี๋ยวนะนิ่งๆก่อน นี่นะครับประมาณ9ห่างพ้นยัง
คนแล้ว
นี่นะครับ9 จุดเดี๋ยวนะกิโลไม่นิ่ง 9.5 โดยประมาณนะครับ 9.5 กิโล โอ้โหตัวมันอ้วนเฉยๆนะครับไม่ได้มีอะไร เนี่ยฮะ กบนะครับโอ้โหรับรองได้เลยโจยเข้าไป อยู่เลย เดี๋ยวจะมาอยู่ที่หน้าขาต้องระวังดิ้นนะครับ เบ็ดปลาชะโดนี่อันตรายมากๆนี่ครับ พระเอกของงานนี้นะครับแบรนด์นพร2007นะครับ กันลมนะฮะ งานทำจากไม้นะครับแต่ว่าตัวนี้ คือผมโมเบ็ดนะครับใส่กาดไม่ได้นะครับเอาไว้ตีแบบจิบ ผิวน้ำโล่งๆนะครับ นี่นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับเร็วๆนี้เจอกันนะครับ ไบโอนิกครับตีลื่นตีไกลนะฮะอย่าลืมไบโอนิกนะครับผลิตภัณฑ์ดูแลรักษารอกนะฮะหยอดน้ำมันนะครับพวกเกี่ยวกับน้ำมันนะครับผลิตภัณฑ์นะครับ แล้วก็คันที่ใช้นี่ครับเป็นคันเซนคอยนะครับ Legend Elite นะครับตัวท็อปเลยนะครับแล้วก็รอกเป็นสตีฟเอนะครับแล้วก็สาย balance PE3 ขอบคุณไปด้วยนะครับ เสื้อผ้าสวยๆจากกอนฟิชชิ่งนะฮะแล้วก็ลูสเลตนะฮะ แบรนด์ยิงตรงมาจากอเมริกาเลยนะครับ โอเคครับเรือที่ใช้วันนี้ก็คิมเปิล330นะครับ ไปน้องเทนฝากหน่อย